เป็นเวลา 39 ปีแล้วนะครับ ที่วงการแพทย์ได้ใช้ยาต้านไวรัสรักษาโรคเอดส์หรือการติดเชื้อ HIV แต่จนบัดนี้ ก็ยังรักษาไม่หาย สาเหตุก็เพราะว่ายาต้านไวรัสที่ใช้อยู่เนี่ย มันไม่ได้ฆ่าเชื้อ HIV มันเพียงไประงับการก๊อปปี้ตัวเอง ซึ่งเป็นวิธีการขยายของเชื้อ HIV ยาต้านไวรัสเหล่านี้มีผลข้างเคียงทั้งระยะสั้นระยะยาว บางรายก็จะพบกับผลข้างเคียงที่รุนแรงมาก จนไม่สามารถใช้ต่อ คนที่โชคดีก็สามารถใช้ยาต้านไวรัสควบคุมได้ระดับหนึ่ง แต่พอใช้ไประยะหนึ่งก็พบว่าเกิดการดื้อยาต่อยาต้านไวรัสนั้น ก็จำเป็นจะต้องมีการใช้ยาต้านไวรัสตัวใหม่จำเป็นต้องมีการปรับตัวเองให้เข้ากับไวรัสตัวใหม่นั้น ซึ่งก็ผ่านการทรมานอีกขั้นหนึ่ง เหตุการณ์อย่างนี้เป็นมาต่อเนื่องนะเป็นเวลา 39 ปี คนที่ใช้ยาต้านมีผลข้างเคียงระยะสั้น ในระยะยาวก็มีผลข้างเคียงที่สะสมมาต่อเนื่องมากมาย โดยสรุปแล้วก็คือว่า ยาต้าน ควบคุมเชื้อ HIV ควบคุมโรคเอดส์ได้ระดับหนึ่ง แต่รักษาไม่ได้ เพราะทันทีที่หยุดใช้ปั๊บ HIV มันจะกลับมาอย่างรวดเร็ว ขึ้นมาเป็นหมื่นเป็นแสนภายในระยะ 15 วันภายใน 30 วัน เพราะฉะนั้นผู้ที่จำเป็นต้องใช้ยาต้านไวรัส จึงต้องทนกับผลข้างเคียงเหล่านั้นตลอดไป ซึ่งก็ทำให้คุณภาพชีวิตไม่ดี คือพูดง่ายๆก็คือแก่ง่ายตายเร็วนะครับ ในระยะเวลา 4-5 ปีหลัง ก็ดูเหมือนว่าวงการแพทย์เริ่มยอมรับว่าการใช้ยาต้านไวรัสจะไม่ใช่เป็นวิธีการที่จะรักษาโรคเอดส์ เพราะว่ามันมีแต่ผลข้างเคียงที่สะสมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยก็ไม่ได้ดีนักนะครับ จึงมีความพยายามที่จะใช้วิธีการอื่น เพื่อจะควบคุมเชื้อ HIV หรือฆ่าเชื้อ HIV โดยไม่ใช่ยาต้าน ปัจจุบันก็มีการแข่งขันกันหลายๆบริษัท ก็มีวิธีการต่างๆที่ทำเช่นนี้ แต่ก็ยังพบว่าไม่ประสบความสำเร็จ คณะนักวิจัย Operation BIM ของเราได้ประสบความสำเร็จในการสร้างสูตรสูตรหนึ่ง ที่สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อย่างชัดเจน โดยมีการทดสอบที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ว่าสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH1 ได้ถึง 200% และ TH17 ได้ถึง 500% ในวันที่ 15 จากการใช้เพียง 4 แคปซูลต่อวัน แล้ว TH1 TH17 ที่เรากระตุ้นมานะ มันก็มีคุณสมบัติในการหลั่งสารที่จัดการกับเชื้อ HIV เชื้อไวรัสได้ และนอกจากนี้แล้วทั้ง TH1 TH17 ก็จะร่วมกันกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งในร่างกายของเรา คือเซลล์ทีพิฆาตหรือ killer T cell ซึ่งมีหน้าที่หลักในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เพราะฉะนั้นจึงเป็นวิธีการสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา เพื่อจะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย และเราก็ได้มีการใช้สูตรนี้ทดสอบในวงกว้าง ก็สามารถช่วยผู้ป่วยเอดส์และผู้ติดเชื้อ HIV ทุกๆระยะของการติดเชื้อ แม้กระทั่งผู้ป่วยเอดส์ระยะสุดท้าย เราก็ได้ช่วยให้เขามีกลับมาคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติขึ้นมาแล้ว ล่าสุดเราก็ได้พบว่าเราก็สามารถช่วยผู้ที่ติดเชื้อใหม่ ที่ยังไม่ได้ใช้ยาต้านเลย ตรวจไม่พบเชื้อ HIV อย่างต่อเนื่องแล้ว 8 ราย แล้วก็ยังอยู่ในระหว่างที่การพัฒนาเชื้อ HIV ลดลงมาเรื่อยๆ อีก 10 ราย รวมทั้งหมด 18 รายด้วยกัน มันทำให้เราเชื่อมั่นว่านวัตกรรมของเราเนี่ยสามารถทำให้เชื้อ HIV หมดฤทธิ์หรืออาจจะทำให้หายได้ เพราะรายหนึ่งเนี่ย เราได้มีการตรวจเชื้อของเขาในตัวเขาถึง 18 ครั้งในเวลา 16 เดือน โดยตรวจที่ห้องแลบแตกต่างกัน แม้กระทั่งที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรสภากาชาดหรือห้องแลบมาตรฐานสากลก็ไม่พบเชื้อ HIV เลย เขาบอกว่า HIV มันหายไม่ได้ แต่เราตรวจเชื้อ HIV เขาไม่เจอเลยอะ 18 ครั้งในเวลา 16 เดือน ทั้งที่เดิมก็มีเชื้อ HIV อยู่ แบบนี้ถ้าหายแล้วก็หมายความว่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราสามารถใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดจากพืชกินได้ ทำเช่นนั้นได้ครับ